เจ้าหนี้มายืนรอไหม
นี่เยอะ
นี่
เมื่อก่อนนี่เยอะสมมติถ่ายตีท้ายครัวได้เงินกี่บาทอะเงินก็จะหมดละเพราะว่าระหว่างรอพี่อาร์ต หลงทางอะ ผมก็จะระหว่างนี้ก็จะเปิดเว็บแล้ว มีบอลอะไรเตะมีแบตอะไรเตะผมก็จะแทงทุกวัน
กลายเป็นเด็กติดการพนันน่ะ
ฮัลโหล
พี่อาร์ตสวัสดีครับพี่
เอาทำไมไม่เข้าไปสักทีอะ
พี่อาร์ต
อะไรรออยู่ข้างใน
คุณนั่ง drink อยู่
เดี๋ยวพูดตรงๆว่ารออยู่ข้างในหรือเพิ่ง
รออยู่ข้างในก็เห็นว่าไม่ขึ้นไปสักที
ไหวไหมเนี่ย
เดี๋ยวขอเข้าไปคุยข้างในด้วยกัน
ไป
เขาเก็บให้
แล้วทำไมเปิดรายการไม่มีฉัน
ฉันเปิดเผยออกรายการโทรทัศน์
เอาเลย
ว่าพิธีกรฉันมาถึงแล้วนั่งดิ้งอยู่ข้างบน
โอ๋ ภัคจีราดิ้ง
เรียกให้มาเปิดรายการมันไม่เปิดต้องมาเปิดกับน้องสองคน
คุณโอตาคุณเหมือนเมาๆเลย
นั่งนี่
เข้าไปดูในบ้านเถอะบ้านสวย
ขอก่อนเข้าบ้านขอถามคำถามหนึ่งก่อนได้ไหม
ได้ครับพี่
เรื่องอะไรอ่ะ
ความจริงไม่ได้อยากจะถามเลย
ได้ครับ
ข่าวคุณพ่อ
ครับพี่มด
อ๋อ
ครับพี่
ขออนุญาตถามว่าเฮ้ยจริงๆแล้วข่าวคุณพ่อจริงไหมที่บอกนิกกี้เนี่ยก็มารู้พร้อมกับพวกเราทุกคน
ครับพี่ก็คือจริงๆผมไม่แยกกันอยู่กับคุณพ่อตั้งแต่ ผมเข้ากรุงเทพครับพ่อเขาก็ย้ายไปอยู่เชียงใหม่ใช่ไหม
คุณพ่อแยกกับคุณแม่
ไปทำรีสอร์ทพ่อเขาไปทำรีสอร์ทที่เชียงใหม่เขาก็ทำอยู่เรื่อยๆอ่ะจนแบบมีวันหนึ่งเขาก็บอกว่าเขายกรีสอร์ทให้ผมแล้ว เขาบอกเขาไปอยู่แล้ว ก็คือนั่นแหละเขาก็เพิ่งรู้ว่าเขามีคดีกับข้างบ้าน แล้วก็วันนั้นน่ะที่พ่อโดนจับเนี่ยก็รู้เพราะว่าก้อยมาบอกผมเพราะว่าพ่อก้อยเนี่ยเขาโทรมาหาก้อย ว่าพ่อนิกกี้โดนหน่วยคอมมานโด จับจริงหรือเปล่าก้อยเขาก็ไม่ค่อยชัวร์พี่ฮัทเขาก็ไปเช็ค
ข่าว
ในอินเทอร์เน็ต
ปรากฏว่าๆตอนนั้น
ก็เป็นพ่อผมจริง
แล้วทำยังไงอะนิกกี้ตอนรู้อะ
ครับตอนรู้ตอนนั้นก็คือเขาตำรวจเขาก็น่ารักนะครับเขาก็ให้พ่อโทรมาหาผม อะไรเงี้ยครับโทรมาหาผมก็ไปอยู่ที่เรือนจำแม่แตงที่เชียงใหม่ใช่ครับพี่แล้วก็ล่าสุดเพิ่งไปเยี่ยมคุณพ่อเมื่อสัก3 วันที่แล้วครับพี่
พ่อเป็นไงบ้างคุณพ่อเป็นไงบ้าง
เวลาเขาเจอผมเขาก็เข้มแข็งนะเพราะเขา เห็นเราเป็นลูกชายมั้งแล้วเขาก็เป็นพ่อเขาก็แบบยิ้มยิ้มอะแสดงความแข็งแกร่งอะ
ก็เหมือนแกนิสัย
เหมือนกันก็คือ
อาจจะไม่อยากให้เราเป็นห่วง
ใช่พี่ข้างในเขาอาจจะเศร้าแต่ว่าไม่อยากให้ลูกรู้ว่าตัวเองเศร้า
เศร้าอยู่
ใช่ส่วนเราก็เศร้าแต่เราก็ไม่อยากให้พ่อรู้
เข้าใจ
ว่าเราเศร้า
ก็ได้แต่ให้กำลังใจพ่อไป
ก็พยายามคุยแบบตลกอะไรเงี้ย
เพราะชีวิตเองอะชีวิตนิกกี้เองพวกคุณอาจจะไม่เห็นตอนที่แบบเริ่มต้น
ครับ
ตัวมันเองเห็นตั้งแต่เริ่มต้นจริงๆคือนิกกี้เป็นคนหนึ่งที่แบบไม่คิดว่าจะมีบ้านได้พี่ดุ๊ก
แล้วรู้เลยนะว่า
โอ้เจอตั้งแต่เด็กๆเลย
มดดำดีใจมาก ใช่
โอ้เจอเขาตั้งแต่เด็กๆใช่
ผมชอบอยู่คุณโอแล้วก็คุณเอกกี้เมื่อก่อนเนี่ยผมจะเดินตามคุณเอกกี้นะคุณมดดำ
เขา ใช่
รู้
เอกกี้ก็หวังอยู่
หวังอยู่แต่ไม่อยากจะเชื่อตอนที่เมื่อก่อนมันไม่มีเงินเลยพี่เพราะว่ามาทำรายการเมื่อก่อนเราก็จะทำรายการกันทุกวันเจ้าหนี้มายืน
ครับ
เด็ก
รอไหม
นี่เยอะ
นี่
เมื่อก่อนนี่เยอะสมมติถ่ายตีท้ายครัวได้เงินกี่บาทอะเงินก็จะหมดละเพราะว่าระหว่างรอพี่อาร์ต
ๆอืม
หลงทางอะ ผมก็จะระหว่างนี้ก็จะเปิดเว็บแล้ว
อ่า
มีบอลอะไรเตะมีแบตอะไรเตะผมก็จะแแทงทุกวัน
พนันพนัน
กลายเป็นเด็กติดการพนันน่ะ
เออ
ทุกวัน
ดื้อดื้อ
อ๋อเหรอ
ใช่ครับ
ได้เงินมาก็ไปจ่ายหมด
เงินไม่เคยเหลือ
ใช่ครับ
จนวันหนึ่งก็บอกไม่ต้องไปมูที่ไหนเลย
ดี
ครับ
สาบานกับตัวเองบนหมอนเนี่ยแหละ
อ่า
สาบานกับหมอนตัวเองพี่เพราะว่าวันนั้นน่ะเหมือน
ว่า
บอลโลกนัดสุดท้าย
เจ๊งหมดตัว
ถ้าผิดเกือบทุกคู่อ่ะ
เออ
ผมก็ร้องไห้ไงแล้วก็ไม่ไหวแล้วถ้าอย่างเง
เออ
ดวงดีเหลือเกินี้
ยผมไม่ไหวแล้วผม
เออ
รู้สึกทุเรศตัวเองเพราะว่าผมต้องเอารองเท้าอะรองเท้าพวก Adidas พวก Nike อะ
ไปขาย
ไปโพสต์ขายเพื่อเอาเงินไปจ่ายค่าบอล
โถ
เพราะถ้าไม่จ่ายก็เดี๋ยวโดนอีก
ไม่จ่ายก็เป็นหนี้เขาอีก
อ่
อย่างนี้
อะไรเงี้ยพี่
านี่ซ้ำซ้อน
ใช่ครับ
โอ้ยดีแล้วเลิก
แต่
เออ
ได้
วันนั้นหลังจากที่
จริง
กราบหมอนบอกกับตัวเองว่าไง
กราบ หมอนแล้วก็ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็เราคิดว่าหมอนคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์หมอนที่เรานอนอ่ะแล้วแต่ผมมาปิด
ข้ามไม่ได้ด้วยใช่ไหมข้ามไม่ได้เออเหมือนเด็กๆก็ข้ามไม่ได้ข้ามไม่ได้
พี่โอ๋ข้าม ไม่ได้ ผมมา ปิดไฟขังตัวเองในห้องนะพี่แล้วก็พูดคนเดียวออกเสียงมาเลยนะผมนิกกี้ณฉัตร
อืม อืม เออ
จรพันธ์ผมขอสาบานว่า
อืม
ผมขอเลิกเล่นการพนัน
อืม
ถ้าผมเล่นการพนันอีกแม้แต่ครั้งเดียวขอให้ผมเสียชีวิต
โอ้โห
เออ
ขอ
รุนแรงเลย
ให้
แรง
อ่ะ
ตายขอให้ตายแต่ถ้าเกิดผมเลิกเล่นการพนันขอให้ชีวิตผมดีขึ้น
เลยได้แข็งแรง อ่า
โอ้โ
ก็เลยมีบ้านหลังเนี้ย
แล้วก็
ถ
ใช่พี่จริงๆเรื่องจริง
ก็เลยมีบ้านหลังเนี้ยก็ไม่เคยคิดไงถึงบอกว่าไม่เคยคิดว่าจะมีบ้านหลังใหญ่อย่างนี้
เออ
ใช
ครับ
ดีแล้วเลิก่ได้ตอนนี้ชีวิตก็รุ่งเรือง
การพนันเนี่ยเนาะเนี่ยรุ่งเรืองมีแฟนแล้วก็รุ่งเรืองด้วยเนี่ยใช่ไหม
ขอบคุณครับพี่อาร์ต แต่คุณอาร์ตเหมือนตาแดงนะไปทำอะไรมา
เพราะ
แหงแหงหัวแหง
ไปเข้าไปดูบ้านกันไป
ไปเข้าบ้าน
<laughs>
ตีท้ายครัว